ลิฟต์ค่ะ และการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 เช่น ทีวี แอร์ และตู้เย็นค่ะ
ค่ะและสุดท้ายก็ขอทิ้งคำขวัญนะคะ สิ่งแวดล้อมพร้อมคืนกลับไม่สับสน หากทุกคนช่วยกันมุ่งมั่นเสริม จากตัวเราเรียนรู้คู่ต่อเติม แล้วริเริ่มสู่สังคมสมภาคภูมิค่ะ
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคณะบริหารธุรกิจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แชมป์เก่านะครับ
บรรยายยาวมากนะครับแชมป์เก่าของเรานี่เองนะครับ
7 สมัยนะครับมาดู
ถ้ามีเวลาอีกชั่วโมงก็คงบรรยายอีกนะครับ
สวัสดีคณะอาจารย์ทุกท่านและเพื่อนๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพทุกท่านนะครับ คอนเซปต์เราในปีนี้นะครับ เรามาในคอนเซปต์ว่ารักไทยรักโลกครับ เรานำเสนอความเป็นไทยที่มีแต่ดั้งเดิม ใน พื้นเพของเรานะครับ คือการ ที่ เราเอาชุดไทยมานำเสนอ เพราะว่า เราเป็นคนไทยครับ ส่วนเรื่องชุดรีไซเคิลครับ เราทำการตัดเย็บเองทุกชุดครับ เราใช้แนวคิดในการเรื่อง สาม re ครับ recycle reuse แล้วก็ reduce ครับ เรื่องรายละเอียดสาขาอื่นเขาอาจจะพูดไปแล้ว ผมขอ ไม่พูดมาก เพราะว่าเป็นการเสียเวลาครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล กราบสวัสดีท่านอาจารย์ที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ดิฉันนางสาวนริศราเจริญศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวนภัสนาเมธีกุลนะคะ เราสองคนเป็นผู้แทนบรรยายพาเหรดจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
สำหรับ
สำหรับขบวนพาเหรดของเรานะคะ ในวันนี้มาในคอนเซปต์ของ Save Energy Save World ค่ะ ในส่วนแรกของ ขบวนพาเหรดเราเนี่ยคือการแยกขยะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งขยะอันตรายนะคะ ในการแยกขยะของเราเนี่ยเพื่อ ทำไมถึงเป็นการลดภาวะโลกร้อน เพราะว่าเราจะสามารถนำขยะที่แยกแล้วเนี่ยไปรีไซเคิลหรือว่าไปทำการทำลายนะคะ ได้อย่างถูกวิธีค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนที่2นะคะเป็น Car Free Day ค่ะ เป็นการลดการใช้ก๊าซของรถยนต์นะคะ เพื่อหันมา ใช้จักรยานค่ะ แล้วก็การใช้การเดินแทนค่ะค่ะ
และสำหรับปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยค่ะไม่ใช่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เพราะมันเป็นปัญหาระดับโลกค่ะ เราอยากให้ทุกคนนะคะ หันมาใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าให้ถูกวิธีนะคะ เพื่อ
และเทคโนโลยีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคณะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขบวนพาเหรดทั้ง 7 คณะและ 1 วิทยาลัยของเรานะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านคณะผู้นะครับ ท่านอาจารย์อรอนงค์สรรเสริญครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่านอาจารย์รัตดาวันสุขศาลาครับ
ท่านที่3นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดิติตานะครับนาคเกษมนะครับ อาจารย์นะครับท่านที่4ครับอาจารย์รัตดาวันนะครับสุขศาลานะครับ
ท่านต่อไปนะครับท่าน กัญญานะครับเพชรเพลงนะครับ
ครับท่านสุดท้ายครับด็อกเตอร์นะครับชยสมนนะครับทรัพย์สุขบวรนะครับ
ขอประทานโทษนะครับท่านอาจารย์กัลยาเพชร เพิ่งนะครับ ขอประด้วยนะครับอาจารย์ครับ ครับก็ลำดับต่อไปของเรานะครับ เราจะเป็น
บดี ในนามคณะกรรมการการดำเนินงานองค์การนักศึกษา สโมสรนักศึกษา นักกีฬา และนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันกีฬาภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สาทรเกมครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2557 ในวันนี้ การแข่งขันกีฬาสาทรเกม เป็นกิจกรรมหลัก กิจกรรมหนึ่งของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ที่นักศึกษาทุกคณะและวิทยาลัยจะได้ร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ สร้างความสามัคคี โดยมีกิจกรรมกีฬาเป็นสื่อ การแข่งขันกีฬาสาทรเกมนี้ได้จัดต่อเนื่องกันมาทุกปี โดยในปีนี้เป็นปีที่ 8 ซึ่งมีการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น 9 ชนิดกีฬาได้แก่ ฟุตบอล
นะครับผม ก็เป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับผมเป็น ภาพที่ การได้แสดงความกล้าแสดงออกของน้องๆมหาวิทยาลัยนะครับผมก็อีกอย่างหนึ่งฮะมหาวิทยาลัยของเราก็มีนโยบายเป็น จะสร้าง ให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ย ของผู้สมัคร ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับรอบของการ ประกวดกองเชียร์นะครับผมเราจะแบ่งเป็น2รอบนะครับผมรอบแรกก็คือคณะบริหารธุรกิจครับศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ครับผมและก็รอบที่2มีคณะอะไรบ้างครับท่านครับ มีคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอครับผมมีวิทยาศาสตร์ครับผมคณะอุตสาหกรรมและคณะเทคโนโลยี ครับผมและก็ขอให้เกียรติกับกรรมการในการแข่งขันเชียร์กองเชียร์อีกสักหนึ่งรอบ นะครับสำหรับเพลงนะคะก็คือเพลง และก็เพลงเชียร์โก้นะครับผมและ ที่เหลือก็จะให้เพลง โอเคแล้วก็ส่งเสริมการศึกษาพัฒนาเรื่องของ เกี่ยวกับพื้นที่หรือ วิทยาเขตนะครับผมให้ดีนะว่าที่เป็นพื้นที่ที่ด้วยมหาวิทยาลัย นะครับผม และก็ต้องใช้พื้นที่รับผิดชอบนะครับ นี้ขึ้นมา แพ้ทันทีนะครับผมไม่ใช้เครื่องขยายเสียงในการยกของการแสดงผลการแสดงครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนคณะที่มาแล้วด้านขวามือสุดนี้เป็นบริหารธุรกิจถูกต้องไหมครับผมตามมาด้วยครุศาสตร์
ไหนอะยังไม่เห็นตัวมันเลย